สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคลิปพิเศษค่ะ ห้า ปีนักษัตรดวงเฮง มีเกณฑ์จะรวยจากการเสี่ยงโชคนะคะ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราต้องมาลุ้นกันว่าคนเกิดปีนักษัตรไหนดวงจะดีจะเฮงดวงจะรวยมากกว่าคนอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ รับชมเพื่อเป็นกำลังใจเป็นความหวังนะหรือจะดูกันเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ การจัดลำดับดวงนะคะสำหรับคลิปนี้นะมาจากการเปิดไพ่เท่านั้น ซึ่งทั้ง ห้า ปีนักษัตรเนี่ยล้วนแต่มีเกณฑ์จะรวย มีเกณฑ์จะได้รับโชคเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่า ปีนักษัตรไหนอันดับใดจะได้โชคได้ลาภมากน้อยนี่ก็จะอยู่พื้นดวงแต่ละท่านด้วยนะคะ ขึ้นกับพื้นดวงด้วย อันดับหนึ่งแน่นอนว่าย่อมมีโอกาสมากกว่าลำดับอื่นๆนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะแม่หมอจะเน้นที่แนวทางในการเสริมดวงโชคลาภสำหรับแต่ละปีนักษัตรเป็นหลักนะคะ ก็ลุ้นกันพอประมาณ อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ ส่วนท้ายคลิปค่ะ เช่นเคยก็จะมีเลขเด็ดหรือว่าเลขนำโชคนำมาฝากให้ทุกท่านนำไปพิจารณาด้วยนะคะ แม่หมอก็ต้องขอความร่วมมือด้วยนะคะ งดสปอยในคอมเมนต์ เอาละเราจะมาเริ่มที่อันดับที่ห้านะคะราศีที่มีเกณฑ์จะรวยนะคะ จากการเสี่ยงโชคนะงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันดับที่ห้า ได้แก่คนเกิดปีขานค่ะ สำหรับรายละเอียดเสริมดวงโชคลาภของคนเกิดปีขานนะคะ งวดนี้นี่ต้องบอกว่าโชคลาภมาจากความสูญเสียนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นความสูญเสียที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวคุณเลยก็ได้นะ นั่นหมายความว่าบางทีคุณอาจจะได้เลขเด่นๆนะคะ ที่จะนำโชคลาภที่จะนำเงินมาให้นะคะ อาจจะจากการข่าวคราวการเสียชีวิตของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เราอาจจะเห็นตาม โซเชียลมีเดียตามข่าวคราวนะคะ ออนไลน์ต่างๆนานานะคะ ก็ลองพิจารณาดูเนาะ แล้วก็งวดนี้ค่ะสำหรับคนเกิดปีขานลอตเตอรี่เนี่ยซื้อจากคนขายผู้ชายก็ได้ ผู้หญิงก็ได้ ถ้าเป็นคนขายผู้ชายก็ <coughs> ขอเป็นคนที่รูปร่างท้วมๆหน่อยนะคะนะท้วมๆผิวขาวนะคะ ลักษณะท่าทางก็ดูยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ มันเหมือนกับว่าเขาท้วมเพราะว่าเขาอยู่ดีกินดีนะ ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีนะคะ ทีนี้ถ้าสำหรับคนขายที่เป็นผู้หญิงนะอาจจะต้องดูที่แบบว่าเออแต่งตัวดีนะหรูหราเครื่องประดับประดาต่างๆจัดเต็มอะไรแบบนี้นะคะ ก็ยิ่งยิ่งจัดแน่นๆ <laughs> จะยิ่งดีแล้วก็เข้ากับดวงคุณค่ะ สำหรับคนเกิดปีขานการทำบุญด้วยการเอ่อ บริจาคโลงศพนะคะ จะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้กับคนเกิดปีขาลในงวดนี้นะคะ ยังไงก็เฮงๆร่ำรวยกันทุกคนนะคะ ต่อไปอันดับที่สี่ค่ะ ปีนักษัตรที่นะคะมีเกณฑ์จะร่ำรวยนะรวยจัดๆเลยนะคะประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะได้แก่ นะอันดับที่สี่นะคะได้แก่คนเกิดปีมะเส็งค่ะ รายละเอียดเสริมดวงโชคลาภสำหรับคนเกิดปีมะเส็งนะคะงวดนี้คนรักให้โชค อาจจะต้องอาศัยดวงแฟนนะคะนะดวงแฟนดวงของเพื่อนสนิทนะคะพี่น้องนะคะ เน้นที่คนที่ใกล้ชิดกับคุณเป็นหลักนะคะจะฝากซื้อหรือจะซื้อตามเขานะคะก็ได้ทั้งนั้น รวมถึงนะคะการที่ คุณไปร่วมกลุ่มไปร่วมพูดคุยกับคนอื่นๆนะไปคุยกับคนโน้นคนนี้แล้วก็จะได้อานิสงส์เลขเด็ดจากเขาเหล่านั้นด้วยนะก็เหมือนกับว่าเราก็อาศัยดวงคนใกล้ชิดเราอะนะคะ ทีนี้ซื้อลอตเตอรี่นะจากร้านที่ตั้งอยู่ในตลาดเนาะงวดนี้เน้นเน้นซื้อในตลาดนะคะหรือแหล่งชุมชนที่แบบเออคนเยอะๆวุ่นวายนะยิ่งแบบวุ่นวายแบบตลาดสดอย่างเงี้ยยิ่งดีนะคะคนซื้อคนขายเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะสถานการณ์แบบนี้ร้านที่ตั้งอยู่ในพื้นที่แบบเนี้ยเนี่ยจะเสริมดวงโชคของคุณในในงวดนี้ นะสำหรับคนเกิดปีมะเส็งค่ะ การทำบุญด้วยการถวายสังฆทานนะคะจะช่วยเสริมดวงโชคลาภนะให้คุณในงวดนี้ก็เฮงๆร่ำรวยทุกท่านนะคะสำหรับอันดับที่สี่ ต่อไปอันดับที่สามนะคะปีนักษัตรที่ มีลุ้นที่จะร่ำรวยนะคะ จากงวด วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันดับที่สามได้แก่ คนเกิดปีฉลูค่ะ รายละเอียดเสริมดวงโชคลาภนะคะของคนเกิดปีฉลูงวดนี้ผู้หญิงให้โชค ต้องอาศัยดวง ผู้หญิงเนาะไม่ว่าจะเป็นแฟนสาวเป็นเพื่อนสาวนะคะพี่สาวน้องสาวได้ทั้งนั้นฝากซื้อหรือซื้อตามได้นะหากต้องการเลือกซื้อเองนะก็คงจะต้องด้วยความที่ผู้หญิงให้โชคเราก็ต้องเลือกซื้อลอตเตอรี่จากคนขายที่เป็นผู้หญิงนะลักษณะท่าทางนะขอเป็นคนที่ขายของเก่งเนาะขายของเก่งคล่องแคล่วนะคะคือความเป็นนักขายเนี่ยของผู้หญิงคนนี้จะโดดเด่นกว่าคนอื่นๆนะแต่งตัวดีด้วยนะแล้วก็เลขนำโชคของคุณค่ะสำหรับงวดนี้จะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวเกี่ยวข้องกับบ้านนะคะนะเลขที่บ้านนะอายุนะหรือเลขที่เกี่ยวข้องกับพ่อแม่พี่น้องเป็นหลักนะคะ สำหรับคนเกิดปีฉลูค่ะการทำบุญด้วยการปล่อยสัตว์หรือให้ชีวิตสัตว์จะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้ได้ร่ำรวยในงวดนี้นะคะอ่าเฮงเฮงทุกท่านค่ะ ต่อไปอันดับที่สองแล้วนะคะ ปีนักษัตรที่มีลุ้นรับโชคใหญ่นะคะ จะร่ำรวยจากการเสี่ยงโชคนะประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันดับที่สองได้แก่ คนเกิดปีกุลค่ะ รายละเอียดเสริมดวงโชคลาภของคนเกิดปีกุลงวดนี้มีโชคจากการเดินทางค่ะ เดินทางใกล้เดินทางไกลก็ได้ โดยเน้นที่การเดินทางด้วยเรื่องของการทำงาน เดินทางไปทำงานหรือไปธุระเรื่องงานนะคะ เราอาจจะซื้อลอตเตอรี่ช่วงที่เดินทาง ซื้อเอ่อไกลๆบ้านหน่อยนะคะ โดยซื้อจากคนขายที่เป็นผู้ชายนะคะ งวดนี้เน้นคนขายผู้ชายเนาะ อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปค่ะนะลักษณะคนขายก็ควรจะเป็นคนที่ต้องดูดีหน่อยนะคะ งวดนี้ดูดีแบบนักธุรกิจอะค่ะนะแต่งตัวดีเครื่องประดับนะคะสร้อยแหวนนาฬิกาครบนะคะยิ่งถ้าเป็นเจ้าของร้าน หรือคุณซื้อจากร้านที่แบบเออใหญ่โตอะไรแบบนี้นะคะ จะยิ่งเหมาะกับดวง เลขนำโชคคุณนะคะ งวดนี้จะเป็นเลขที่เกี่ยวกับรถยานพาหนะของคุณเอง หรือเป็นรถที่คุณใช้ประจำหรือที่ต้องนั่งเดินทางไปทำงานประจำประมาณเนี้ยนะคะ อาจจะเป็นทะเบียนรถหรืออะไรก็ได้นะที่เกี่ยวกับรถนะคะ ทีนี้สำหรับคนเกิดปีกุลค่ะ การทำบุญด้วยการกินเจนะคะ เจ็ดวันหรือห้าวันหรือตามแต่ที่คุณสะดวกนะจะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้ได้ในงวดนี้นะคะ ขอให้คนเกิดปีกุลเฮงๆร่ำรวยทุกคนนะคะ มาถึงอันดับที่หนึ่งแล้วค่ะนะ ปีนักษัตรนะคะ คนเกิดปีนักษัตรที่มีลุ้นที่จะได้รับโชคใหญ่นะคะ ร่ำรวยในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันดับที่หนึ่ง ได้แก่คนเกิดปีมะโรงค่ะ รายละเอียดเสริมดวงโชคลาภของคนเกิดปีมะโรงนะ งวดนี้การเดินทางไกลให้โชค นะ ยิ่งถ้าสมมติว่าเราซื้อช่วงเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนนะคะ ยิ่งไกลยิ่งเหมาะยิ่งเสริมดวง แต่บางท่านอาจจะบอกว่าไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ก็คงจะต้องเลือกซื้อเลขนะคะ อาศัยแบบว่าเลขเด่นเลขดังทางโซเชียลมีเดียเป็นหลัก เลือกเลขที่ชอบได้เลย เพราะว่างวดนี้ต้องบอกว่าลางสังหรณ์ของคนเกิดปีมะโรงเนี่ยจะแม่นยำเป็นพิเศษ เชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเอง นะ หลายๆท่านนะมีโอกาสจะได้เลขเด็ดจากความฝันของคุณด้วย ใช้คำว่าฝันแม่นนะคะ คนเกิดปีมะโรงฝันแม่นมากในงวดนี้อ่ะก็ลองดูว่าจะฝันหรือเปล่านะคะ งวดนี้ค่ะ การทำบุญด้วยการทำทานแก่คนยากไร้นะคะ จะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้คนเกิดปีมะโรงได้ แม่หมอก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยทุกคนนะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ เลขนำโชคจากการเสี่ยงทายไพ่นะคะ ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ได้แก่ แปด หก หนึ่ง สอง นะคะ มาสี่ สี่ตัวนะคะ วันนี้ เอ่อ งวดนี้ แปด หก หนึ่ง สอง เอาล่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านสมปรารถนานะคะ ร่ำรวยจากการเสี่ยงโชคนะคะ งวด สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ทุกท่านเลยนะคะ วันหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ